เฮ้ยภาพวาดนี้แม่งโคตรสวยเลยว่ะเฮ้ย
เอ้ย
ดูดิ
เออว่ะสวยจังวะ ไม่คุณหน้าคุณยังครับ คุณใช่ปิกัสโซหรือเปล่า
อ๋อ ใช่ครับ ผมเองครับ
คุณช่วยเล่าเรื่องราวของคุณเกี่ยวกับงานศิลปะให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ เพื่อนๆของผมเป็นแฟนตัวยงของคุณเลย
อ๋อ ได้ครับ
ไปนะคะเรามารู้จักกับผลงานของปิกัสโซในแต่ละยุคกันเลยค่ะสำหรับยุคที่หนึ่งหรือว่ายุคแรกนั้นนะคะ มีชื่อว่ายุคสีน้ำเงินค่ะสำหรับยุคสีน้ำเงินนั้นนะคะปิกัสโซอยู่ในช่วงที่มีภาวะซึมเศร้าอย่างหนักค่ะ จึงทำให้ปิกัสโซได้สร้างผลงานที่ส่วนใหญ่เป็นสีที่อึมครึมค่ะ นั่นก็คือสีเขียว สีฟ้าหรือสีโทนอื่นๆนะคะ แต่ว่าอยู่ในสีที่แบบสร้างความอึมครึมค่ะ โดยปิกัสโซนะคะได้รับแรงบันดาลใจในการวาดผลงานแบบนี้มาจากการที่เขานั้นได้เดินทางไปประเทศสเปนค่ะ แล้วก็การที่เขาได้สูญเสียเพื่อนสุดที่รักของเขาจากการฆ่าตัวตายค่ะ นอกจากผลงานของปิกัสโซจะมีแต่ความอึมครึมแล้วนะคะ ในยุคนี้ผลงานของปิกัสโซก็ยังมีสิ่งอื่น ๆ อีก ที่สร้างความสดใสค่ะ นั่นก็คือผลงานที่เขาได้ไปสร้างขึ้นที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ แต่ว่าในความสดใสนั้นนะคะ ก็แฝงความในใจที่ลึกซึ้งค่ะ นั่นก็คือการที่ปิกัสโซได้สร้างผลงานภาพที่แสดงถึงการวิจารณ์สังคมของฝรั่งเศสในยุคนั้นค่ะ ซึ่งเป็นสังคมที่ไม่ได้รับความเท่าเทียมกันนะคะ นั่นก็คือ ประชาชนหรือว่ารัฐบาลเองนะคะ ในประเทศฝรั่งเศสไม่ได้ให้ความสนใจบุคคลใน สาม กลุ่มค่ะ นั่นก็คือบุคคลกลุ่มขอทาน บุคคลกลุ่มขี้เหล้าแล้วก็บุคคลกลุ่มโสเภณีค่ะให้ปิกัสโซได้สร้างผลงานวิจารณ์นี้ออกมาเพื่อให้บุคคลกลุ่มเหล่านี้นะคะ ได้รับความเป็นธรรมมากขึ้นค่ะ โดยผลงานที่โดดเด่นของปิกัสโซนะคะ นั่นก็คือมีผลงานที่ชื่อว่า The Old Guitarist ค่ะ
ยุคสีชมพู ยุคสีชมพูนะคะ อยู่ในช่วงปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหก นะคะ ซึ่งภาพวาดในยุคนั้นนะคะ จะเป็นภาพวาดที่วาดด้วยโทนสีสดใสค่ะ เช่น โทนสีชมพู โทนสีส้ม และโทนสีเนื้อค่ะ ซึ่งเป็นโทนสีที่ตรงข้ามกับยุคสีน้ำเงินนะคะ อาจเป็นเพราะว่าเขานะคะ ได้แต่งงานกับคนรักคนแรกของเขานะคะ ก็คือเฟอร์นันโด โอลิเวียนะคะ ประกอบกับจิตใจที่ดีขึ้นนะคะทำให้ผลงานศิลปะของเขานะคะ เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ตัวอย่างผลงานนะคะก็เช่น
Garçon à la
ซึ่งเป็นภาพวาดเด็กผู้ชายนะคะ ถือพายอยู่นะคะ แล้วก็สวมมงกุฎดอกไม้อยู่บนศีรษะค่ะ
แอฟริกันนะคะเป็นยุคที่ปิกัสโซได้แรงบันดาลใจมาจากประติมากรรมแอฟริกันที่ถูกตั้งไว้อยู่ในพิพิธภัณฑ์กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ผลงานที่ปิกัสโซได้วาดไว้ในยุคนี้ก็คือ Hero a Sleeping Woman กับ Painter ค่ะ
การนิยมยุคบาสกานิยมเป็นยุคความเคลื่อนไหวทางศิลปะอาวองการ์ดซึ่งได้มีการเปลี่ยนแปลงรูปโฉมงานจิตรกรรมและประติมากรรมสไตล์ยุโรป รวมไปถึงดนตรีและงานเขียนที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นความเคลื่อนไหวทางศิลปะที่มีอิทธิพลรุนแรงและมีความสำคัญอย่างมากในฝรั่งเศส
ปิกัสโซและบรากนะคะ พวกเขาสองคนนะคะ พยายามเน้นคุณค่าของรูปทรงแล้วก็ปริมาตรค่ะ ในการนำเสนอผลงานในแง่มุมต่างๆ ของพวกเขาสองคนนะคะ พวกเขาสองคนพยายาม เน้นว่าผลงานคิวบิสนั้นไม่ใช่ผลงานที่เป็นแบบสามมิติค่ะ ลัทธิคิวบิสนะคะ มีความงดงามที่ใช้สีที่โดดเด่นมากกว่าลัทธิอื่นๆค่ะ ซึ่งสามารถนำไปพัฒนาลัทธิอื่นๆได้ เช่น โครงสร้างของ Constructivism แบบเหนือจริงแล้วก็ Surrealism แบบบาสกานิยมเป็นต้นค่ะ
ในผลงานศิลปะของบาสกนิยมนั้น วัตถุจะทำให้แตกเป็นชิ้นและประกอบขึ้นมาใหม่ ในรูปลักษณ์ที่เป็นนามธรรม และถ่ายทอดวัตถุจากหลายแง่มุมเพื่อที่จะให้เห็นถึงสภาพแวดล้อมที่กว้างขึ้นค่ะ
ยุคคลาสสิกและเหนือจริง ในยุคนี้นะคะอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ปิกัสโซจากที่ผลิตผลงานในรูปแบบของนีโอคลาสสิกได้กลับมาทำผลงานตามรูปแบบเดิม โดยเห็นได้ชัดจากศิลปินชาวยุโรปจำนวนมาก ในปีคศ หนึ่งเก้าสองศูนย์ ที่ผลิตผลงานในรูปแบบของ New Objectivity ค่ะ ตัวอย่างผลงานของปิกัสโซในยุคนี้นะคะ คือ เกอร์นิคา โดยเกอร์นิคานะคะมีเนื้อหาเกี่ยวกับการระเบิดของเยอรมันในช่วงสงครามกลางเมืองสเปน โดยเกอร์นิคานะคะวาดลงผืนผ้าใบขนาดใหญ่ มีเนื้อหาสื่อถึงความไร้มนุษยธรรม การทารุณกรรม และความสิ้นหวังของสงครามค่ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ได้มาถึงยุคสุดท้ายกันแล้วนะคะ ปิกัสโซได้ผลิตผลงานออกมาทั้งภาพวาด งานแกะสลักทองแดงหลายร้อยชิ้น แต่โดยส่วนใหญ่ผลงานเหล่านั้นได้ถูกปฏิเสธเนื่องจากว่าสื่อถึงความลามกอนาจารแต่ในภายหลัง เมื่อปิกัสโซได้เสียชีวิตลง ทิศทางของศิลปะก็ได้เปลี่ยนแปลงจาก abstract expressionism เป็น neo expressionism ซึ่งผลงานที่โดดเด่นในยุคนี้ก็คือ ผลงาน Letter Works ค่ะ
โอ้สมแล้วครับที่มีคนยอมรับในผลงานของคุณหวังว่าครั้งหน้าคงมีโอกาสได้พบกันใหม่นะครับ
ครับผม
นี่ครับรูป
อ๋อขอบคุณครับ
สวัสดีครับ